ไปดูเรื่องราวของขยะกันบ้างนะครับ หลายคนอาจจะคิดว่าขยะนั้นไม่มีประโยชน์นะครับ แต่คงจะคิดผิดซะแล้วนะครับ เพราะว่าที่ประเทศสวีเดนนะครับเขาถือว่าเป็นประเทศที่ขาดแคลนขยะมากเลยนะครับ จนถึงขั้นที่ต้องมีการนำเข้าขยะจากประเทศเพื่อนบ้าน ดูตัวเลขเนี่ยถึงปีละกว่า แปดแสน ตันด้วยกันเพื่อนำเข้ามาผลิตเป็นกระแสไฟฟ้านะครับ จะเป็นอย่างไรติดตามชมจากรายงานครับ
หากพูดถึงขยะหลายๆคนคงนึกถึงสิ่งที่ไม่มีความจำเป็น โดยข้อมูลของกรมควบคุมมลพิษของกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า พบว่าคนไทยทิ้งขยะปริมาณเฉลี่ยวันละ สิบหก ล้านตัน ในจำนวนนี้ถูกนำไปกำจัดอย่างถูกวิธีเพียง หก ล้านตัน ที่เหลืออีก สิบ ล้านตัน ถูกนำไปกำจัดโดยการเผาทิ้ง หรือกองทิ้งในพื้นที่รกร้าง แต่สำหรับประเทศสวีเดนกำลังประสบปัญหาขาดแคลนขยะจนต้องนำเข้าจากประเทศเพื่อนบ้านถึงปีละกว่า แปดแสน ตันเพื่อนำมารีไซเคิลและผลิตเป็นพลังงานกระแสไฟฟ้าโดยในแต่ละปีสวีเดนต้องการขยะปริมาณ สอง ล้านตันจึงจะเพียงพอต่อความต้องการและมีขยะเพียง สี่เปอร์เซ็นต์ เท่านั้นที่ไม่ได้นำมาใช้ประโยชน์ซึ่งตรงกันข้ามกับประเทศมหาอำนาจอย่างสหรัฐอเมริกาที่นำขยะมารีไซเคิลเพียง สามสิบสี่เปอร์เซ็นต์ จากปริมาณทั้งหมดสวีเดนริเริ่มการคัดแยกขยะมาตั้งแต่ปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยแปดสิบสาม และในปัจจุบันประชากรชาวสวีเดนกว่า เก้าล้านห้าแสน คนก็ยังให้ความร่วมมือทางการในการคัดแยกขยะเพื่อให้กระบวนการรีไซเคิลขยะทำได้ง่ายขึ้นและนำไปแปรรูปเป็นพลังงานไฟฟ้าแจกจ่ายให้บ้านเรือนประชาชนกว่า สองแสนห้าหมื่น หลังและมีแนวโน้มว่าจะเพิ่มจำนวนมากขึ้น แม้ว่าสวีเดนจะใช้ขยะปริมาณมากในการแปรรูปเป็นพลังงาน แต่ในขณะเดียวกันก็ได้พัฒนาเทคโนโลยีที่ไม่ก่อมลพิษควบคู่ไปด้วย และสิ่งที่สำคัญคือการใช้กฎหมายที่เข้มงวดเกี่ยวกับสิ่งแวดล้อม อีกทั้งยังสร้างจิตสำนึกให้พลเมืองในการคัดแยกขยะอย่างถูกวิธี สวีเดนจะเป็นประเทศสีเขียวต้นแบบในการอนุรักษ์สิ่งแวดล้อม และทำให้นานาประเทศทั่วโลกตระหนักถึงความสำคัญในการคัดแยกขยะมากขึ้น ปัญหาด้านสิ่งแวดล้อมในปัจจุบันจึงกลายเป็นปัญหาระดับโลกที่ต้องร่วมกันแก้ไข ทางด้านองค์การสหประชาชาติเองก็ได้ประชุมสุดยอดเพื่อหามาตรการแก้ไขปัญหาโลกร้อน โดยเสนอให้ใช้พลังงานทดแทน รวมถึงประชาชนหลายแสนคนทั่วโลกที่ออกมาเดินขบวนต้านภาวะโลกร้อน ยิ่งทำให้ต้องตระหนักถึงปัญหาสิ่งแวดล้อมอย่างจริงจัง
ก็หวังว่าจะเป็นตัวอย่างให้ดีให้กับบ้านเรานะครับในการหันมาเอาจริงเอาจังในเรื่องของการแยกขยะรวมไปถึงการรีไซเคิลนะครับเพื่อที่จะนำขยะนั้นกลับมาใช้ประโยชน์ได้อย่างมีประสิทธิภาพมากที่สุดนะครับ